ดีท่านผู้ชมตอนนี้นั่งก็ยืนอยู่ที่บ้านเวิร์นย่างเมืองโขงแขวงจำปาสักเนาะนางเองก็ห่างหายจากการเฮ็ดคลิปไปโดนเด้อเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดี เป็นมื้อสีวันงามเนาะขึ้นเฮือนใหม่ของหมู่นางเองที่เคยทำงานนำกันอยู่ประเทศไทยเนาะมื้อนี้เพิ่นก็แบบว่าได้ขึ้นเฮือนใหม่เฮาก็มาแสดงความยินดีก็ถือว่าเป็นเฮือนจากน้ำพักน้ำแฮงที่เพิ่นไปทำงานอยู่ประเทศไทยเนาะถือว่าเป็นความสำเร็จอีกขั้นตอนหนึ่งของเพิ่นเนาะมาแสดงความยินดี แดดแน่พี่น้อง <laughs> ช่วงประมาณแปดเก้าโมงก็ว่าแดดแห้งแห้งเนาะเฮาก็ยืนอยู่ที่ป้ายนี่บ้านพัฒนาเวิ้นย่างเนาะแล้วทางนั้นก็สิเป็นป้ายโรงหมอเนาะเฮาเอารถจักรมาวันนี้ไปไปพอดีช่วงเช้าก็หนาวหนาววันนี้ก็เลยนุ่งสงแล้วก็มาเปลี่ยนเสื้ออยู่นี่
เด็กน้อยกำลังพากันไปโรงเรียน เออ สาวสมัยอ้ายโอ้เสือเจ้า ตั้งใจว่าสิมาแต่เช้าพี่น้องคือหมู่ก็บอกว่าให้มาแต่บ้านนี้พู้นแหล้วเนาะ แต่ว่าเราก็สนคาลูกคาเต้าจั่งซี้นะ ซำซาแม่เฒ่าสิขี่เรือข้าม
มาบ่ทันตอน
มามาแต่ดอนมาเอาลูกให้ก็สายไปอีก ก็เลยบ่ทันตอนที่ว่าเขาแห่เขาหยังเนาะ มามาสายสายเติบตอนนี้ก็ประมาณ หม้องเจ็ดโมงปลาย อือ เฮ็ดงานนำกันอยู่ไทยสิบสามปีเนาะพี่น้องแต่ว่าแม่ก็มาใช้ชีวิตอยู่บ้านแล้ว เออนี่เด้อเรือนเจ้าของเด้อตะกุ้งตะกุ้ง เออ แม็กมาใช้ชีวิตอยู่บ้านแหล้วเนาะแต่ว่า เพิ่นน่ะยังใช้ชีวิตอยู่ไทยอยู่เนาะ เออโจ้ว่าจะได้เอารถจอดนี่นะก็จัง เออ
มีรายงานบ่จอย <laughs> ขึ้นแล้วแต่ว่านี่ มาผู้ใด
เอาละสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
มาตอนสวย
อาทักทายสบายดีกับพี่กับน้องเฮาเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องเอ้ย <laughs> เอานี่ก็ถือว่าเป็นมือสันพันดีมือสีวันสอบ เนาะ มือประกอบวันงามมันนี่เนาะ เออ เอาวันนี้ก็คือว่า มาฮอดจอดถึงพอดีแขกผู้มีเกียรติของเฮาเนาะทุกทุกท่านที่มาฮอดแล้วขออนุญาตขาดคำเข้ามาทางด้านในเด้อพี่น้องเด้อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เสียใหญ่เสียใหญ่พี่น้อง
เพราะว่าอาหารการกินเฮายังหลายอยู่พี่น้องเอ้ย
เสียใหญ่เสียใหญ่เอ้าถือ
โอ้ เสียใหญ่เลยนี่ โอ้ เฮือนงามแต่ว่าพี่น้อง พวกไอ้สิงมาบ่
บ่ทันเห็นไอ้สิงไอ้สิงได้อยู่
โอ้เอื้อแลเอื้อแลบ่ได้มาที่เอื้อแลเราคานั่นเนาะ
เจ้าเอาวันนี้ก็ทั้ง
เอาเลยไป
แขกไปทั้งโต๊ะน้าสาวไปเนาะเพิ่นมาไปลิ้นลิ้นในเพิ่นแน่ทั้งน้ำสีทองฟองสีขาวคอยว่าสั่นเนาะ
เอามาท่านเห็น
เออ
บรรยากาศในงานพี่น้อง
เอาพิเศษแล้วก็ทั้งพนักงานเฮาแขกไปเด้อว่าสั่นทั้งแขกเข้ากล่าวมากหน้าหลายตาเนาะ
โอ้เจอมาเสียวอีก
อ่ามีหยังก็คอยกินคอยยำคอยเว้าคอยว่า
<laughs> เจอมาเสียว
มื้อนี้ก็ถือเป็น โอกาสเป็น บ้านเฮาเองพี่น้องเอ้ยบ่ได้เชิญแขกมาหลายดอกว่าสั่นมันสิบ่พอ
มาว่าสิทันแห่แล้วบ่ทันซ้ำ
เอาซ้ำที่โต้นี่พ่อหอมปากหอมคอน้ำกันพี่น้องเอ้ย
เพื่อนงานสำหรับพี่น้อง
เนาะเอานี่โคศกไงเพิ่นก็สิบ่ได้มาสิ
เออเดี๋ยวสิพายเบิ่งเฮือนเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
จำเป็นโคศกจำเป็นเด้อมื้อนี้เด้อ
นี่
ถามว่าตัวไหนบ่คักบ่ได้ก็ขอโทษกับพี่กับน้องนำได้หลายเนาะ
ปาโถ งาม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 พี่น้อง
เอาวันนี้เว้าหลายยังไงห้างว่าซั่นก็สิ
มาเบิ่งมีครัวกัน
มอบเป็นเสียงเพลงเนาะ เพื่อ
ว้ายเสีย
ย่อยอาหารไปนำฟังเพลงม่วนๆไปนำ
กินข้าวแล้ววะเนี่ย
เนาะ
<laughs>
มาทั้งหรือบ่
พวกมาฮอดเมื่อกี้นะ
มาสองคนมาคนเดียว
เออ กินกับเบิดเนาะ
นั่นให้กินไหมเด้อ
<laughs> เออใส่ว่าท่านมาวะ
หมอก็เห็นจ้ะ
เออ
ไอ้น้องหน้า
อันนี้อยู่หันเด้คอยมาสิยาว่าเบิ่งข้างๆเฮือนเขาหรอกเนี่ย เบิ่งข้างเฮือนเขาก่อนพี่น้อง เฮือนงามแต่ว่า โอ้บรรยากาศคึกคืนเนาะข้างหลังนี่เนาะ อันนี้เป็นพ่อครัวแม่ครัวเขาเด้อ คนในบ้านเนี่ยแบบว่าเขามาซอยกันซอยกันในการในงานเนาะ โอ้เพิ่นก็เฮ็ดแทงน้ำได้อยู่เทิงพี่น้องนี่ คือเขามาเขามาบ่ทันงานเนาะบ่ทันตอนที่เขาแห่ เดี๋ยวจะมาเขาสิพาทุกคนขึ้นไปเบิ่ง อยู่เทิงเฮือน
ลาสิปรารถนาคือเบา มาเที่ยวสองคนเจ้า อยากเสียเมียเก่าเว้าเรื่องเอาใจ พันเอามือดาขอสิว่าสิไป เบอร์นี้เรามีเหลือหลาย
อ้ายจึงขอเป็นเพียงน้อง คน เดียว เอาก็ขอประกอบอีกเนาะ สองเพลงเนาะให้แกจังจะพาไปเนาะมันนี้ต่อไปก็ใช้ทั้งทาน อาทองคำทองยาวต่อเนาะ
เสียเสียใหญ่มาจากเมืองไทย
เช้าเช้ามากก็ต้องได้กินโดดกระเพาะ
เสียใหญ่เพิ่นได้พี่น้องเอ้ยได้โบนัสได้ปีนี้ <laughs> กันมาจือเนาะโอ้ย มาแต่ผู้สาวสำหน่อย เฮ็ดเฮ็ดคือสาวทำหน่อยนี่
มีแฟนสองคน สับสนพูด
ทำหน่อยสิ
เอาก็จะประกอบเสียงเพลงให้อีก
มาพี่เด้อพี่เด้อ อ่า ไป ลูกสะใภ้ข่อยก็ไม่ใหญ่ไว้แต่ว่า โอ้
จะเดินทางเดินรถลาย รถติดจนว่าเป็นสายฝ่ายสากายใจดวงเวลาน้องผู้รอคอยหาว่า
ไปไปไปได้ผมไป
จบร้อยแล้วมา สาเหตุที่อ้ายว่าสา
ไอ้หัวมา
ย้อนอ้ายบอกกล้า ขับฝ่าไฟ แรง
เอาละ
เก็บของกับของเอียง
เอา เอาสี่สามสองหนึ่ง
ประกอบไปสร้างผลงานเพลงเนาะมื้อนี้ อันทั้งงานสุภาพสตรีเฮาบ่มีว่านักห้องมื้อนี้เนาะ
เอาแต่หูบ่คลิปเก่าบ่ <laughs> เอาแต่หูแต่คลิปเอาให้มันคุ้มค่าโดด โอ้ยมันจะมืดว่ะหันหันมาทางพี่เอามา
เอา
เออ ได้แจ้งได้แจ้งได้เอา เอาสี่สามสองหนึ่ง เจ๊เจ๊นั่งพี่เจ๊นั่งพี่
บ่อาจจะมีแนวคิดเปลี่ยนทาง
นั่งพี่ เจ๊ไง
หาเงิน
นี่พนักรับกันดิ
เขาได้ส่งให้ ด้วยกันสู้ มาถึงวันนี
อ่าลูกสาวไม่ใหญ่ไว้เดี๋ยว้วะเนาะ
ความรักมาพังทลาย น้องเปลี่ยนไปมีชาย
มามายังเอาครีมมานับอีกนะ
ยังพัง
เอาสี่สามสองหนึ่ง
เพียงลง ใบหน้า อยู่ห่างเพียงกายหัวใจอ้ายยังไปหา อยู่ถึงบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปหาองค์ใหญ่ กับแฟนใหม่เจ้าแล้วอีกบาง ปล่อยอายที่อ้างว้าง มาคอยนางอยู่ที่ สายโคน
สิครับไปเบิ่งข้างในเฮือนเพิ่น พี่น้อง เขาเปิดห้องให้เบิ่งแล้ววะเนี่ย ตอนนี้แขกก็คือทยอยทยอยล้างมาเรื่อยๆเนาะทุกคน ไปไปเจ๊เจ๊ใหญ่ได้เนี่ย <laughs> เจ๊ใหญ่เมืองอันน่ะบาดเบิ่นย่าง ตายมาใหญ่ไว้อย่าว่าเถอะเนาะ แต่ก่อนอยู่ไทยยังนิดน้อยอยู่ เอามาเบิ่งเพื่อนเบิ่งพี่น้องกันใน อ่าโถ
ที่มาปีนี่เนี่ย
มาได้เฮือนงามใช่ปะ
บ่มีบ่มีฝ่ายเรือหน่อย
ฝ่ายเข้าออกมาเปลี่ยน
ตายบนนอนเขาสมหนุ่มเถอะ บัดนี้แล้วแสดงออดออดอีกเนาะ
ต้องใส่สีลูกสาวกับวันนี้แหละ นั่น เบิ้งฝ่ายเลยอ่ะมานี่มานี่สิบอก
ว่า
เงินพักวันอ่ะห้ามใส่แล้วก็เวลาจะเอาออก เอาไว้เอาไว้ทั้งหัวแล้วก็จะหาทุกอย่างมาใส่เอาเขาเก่าเม็ดมาใส่
น่าใช่ป่ะ
เอาเงินเขาเด้อ
ดวงจุ้ยเพิ่นดวงจุ้ย
เอา
แต่ว่าก็ไปนั่งได้ดิ
ก็ไปน้ำไหลใส่ทงเอาข้าวสารน่ะใส่เก่าเม็ดให้เป็นเงินเขา
มีอะไรประเทศได้นะ
มามามาผูกแขน
ดีแล้วไม่ต้องใส่หรอกแม่นนะ
โอ้เงิน
เอาก็ให้เขา
มีทั้งเงินกัมพูเชียเงินรันดาเงินบาท
เออจะไปอยู่หมองนั่น
บัดนี้แล้วก็ว่าจะได้ลูกน้อยอีกยังเหลือแต่ลูกสาว โอ้ยเนาะ
ให้กว่านี้ให้กว่านี้ให้กว่านี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขามาเด้อควันเด้อควันตะกุงมือนี้มือสันมาดีขึ้นเพื่อนใหม่ให้มีสุขมีไส้ให้คำให้พูดอยู่เย็นเป็นสุขให้ร่ำให้รวย
ให้ได้ลูกสาวไว้แน่ว่าสิ <laughs> ลูกชายได้แล้ว
ให้มันเออ
คันว่าบ่ได้ถามจันเตียดเด้อจันเตียดสิบอกสูตร นี่นะนี่นี่ เจ๊แฮนก็ได้ เออ กินอย่าบกจกอย่าลงเด้อว่ะ ให้ได้ลูก ลูกสาวได้ตีจะกระบอกสูตรเขาได้ตี
บอกสูตรดี ไอ้ใหญ่สาว
เออ เดี๋ยว
อยู่เพื่อนมาแล้วนะ
เดี๋ยวจะได้ว่าเดี๋ยวเมื่อถามสตุยก่อนว่าจัน
เอ๊ะถ้าเก๊มาแค่นี้
ไปเปิด ได้เปิดไปไม่ได้
นี่อันเนี้ย
ก็คือมีแต่อ้ายน้องเฮาแต่ก่อนก็เคยเฮ็ดงานนำกันอยู่ไทยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าคือไอ้ไสนี่ก็มาแล้ว <laughs> ไผก็มาแล้วเนาะอันนี้คนปลูกน่ะกำลังสิมาปีหน้าเพิ่นว่า
มาใส่มาใส่ ไปคืออวด
แล้วก็สิทยอยทยอยตามกันมา
ที่ฮอดเจ๊ทองเด้เออแหละก็มา
ไอ้เจ๊อะ
มาเนี่ย
ไอ้เป็นนักโทรหาอะไรอยู่
ไผฮู้บ่
ถ้าเจ๊เลยอ่ะ
ติดแอร์ใส่จบมันหยัง
ก็สามก็
บัดบัดห้องนี้เด้ห้องไปห้องลูกชายวะเนี่ย
ได้แล้ว
โอ้
ห้องคือกันเนี่ยแต่ว่าห้องน้ำใหญ่กว่าห้องนอนใช่ป่ะ
โอ้ห้องบักใหญ่เนี่ยพี่น้องเบิ่งดีบ่ ขนาดเท่ากันเนาะ เออขนาดเท่ากัน
ห้องน้ำอยู่
ถือว่ากว้างเติบได้ทุกคนเบิ่งดีนี่ เพดงเพดานหยังก็เรียบร้อยเบิดเนาะ อันนี้เป็นห้องครัวเพิ่นเรือนครัวเพิ่นนี่นี่
พอเห็นไหมอีก
เออ ครัวนอกวะนี่ครัวนอกเนาะ
นี่อะไรไม่ได้
โอ้ยเสียดายแล้วเนาะ
ทีมงานแม่ครัว
แล้วก็ว่าเสียดายจะไม่เห็นกว่าก็ว่าเห็น
ไม่ได้อีก
ใส่กระทะไฟฟ้าอย่างเดียว
ฮะ
บ่หุงข้าวไฟฟ้าก็มี มาเท่าที
อย่าบอกนะว่าเปลี่ยนใจสิลื้อออก <laughs> แม่นแล้วพยานมันดำใส่ไฟฟ้าเอากันสั่น <laughs> ต่อเติมไปข้างหลังก็ได้เนาะ จบคือกัน อืม
บ่ถ้าสิดังไฟเฮาก็เฮ็ดแบบกันสาดแล้วก็ออกไปใส่กระทะก็ได้
ไปเยี่ยมแบบนี้มาบอกขึ้นมาเลย
เฮ็ดแล้วก็เสียดายที่นี่ที่พี่น้อง
เอาก็ประหยัดงบแน่
เออ <laughs> ซ้ำซ่าสิหาอะไรเนาะยามมันแดดมันดำนี่ติ
ไม่ใส่ไม่ได้ไม่นอน
สิสงสัยได้ตุบบอกง่าย ไปเฮ็ดอยู่ข้างหลังอีก
เปิดเปิดเปิด
กดมาเบิ่งเฮือนครัวเสร็จแล้วยังเหลือห้องน้ำเบิ่งเบิดเลยบัดนี้ อ่าโถ่อ้ายสมันใหญ่แท้ห้องน้ำ
เฮ็ดของงานก็ของหน้าลูกกันแบบ
ห้องอาก็
ไทย
ซ้ำกับ
โอ้โหแล้ว
ปาโถ่ซ้ำกับห้องนอนพี่น้องเอ้ยอลังการงานสร้างดีเว้ย อ๋อบักใหญ่ๆเนาะเบิ่ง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 ทุกคน ขึ้นน่ะ นี่ห้องอาบเนาะนี่
ของน้ำในกันมันปลอดภัย
อืม ห้องน้ำเพิ่นเบิ่งเบิ่งพี่น้อง
ใครถูกมา
อ่าโถ่บักใหญ่เนาะซ้ำกับห้องเรือนครัว
เดี๋ยว
จะได้เจจะเสียดไหมคือเขาคือเขาบ่
เมื่อยแล้วแค่นั้นคอยก็เมื่อย
เออ
เมื่อยคือกัน บอกก็เพื่อนบ่แล้วได้เทื่อนี่
ลูกชายสมัยใหญ่เลยเนาะ นี่ลูกชายโกกเพิ่น ฮะกุ้งกุ้งจักปีแล้วตอนนี้
สิบห้าปี
เออ โอ้สิบห้าปี
เออใช้เมื่อก่อนได้
เมื่อ
มาทำมันนำขามึงก็ผ่านหา
เพิ่นนี่แต่ว่าสิอยู่เผาเพื่อน อยู่เนี่ยเออ
บุกไว้ให้กูกินเบียร์ของกูให้
เออ ซ้ำซาพอลงมาพอดีเอาเมียมาอยู่ ใหญ่ไว้เนาะ
มันเกิดปีสองพันสิบ
ตายคันคอยเห็นอยู่มืออื่นเขาพยายามแสดงบรรลุเจ้าซะเจนี่แม่ แม่เนี่ยก็ลูกชายมันใหญ่เอาผัวตั้งแต่อยู่ยักปีนี่
แต่อายุสิบแปดปี
สิบแปดปีพี่น้องแม่นว่าแม่นว่า เออ นี่คนที่สองแม่นโอเค คนที่สองสวัสดี เออ
นี่ลูกชายไง
ไอ้ตัวฝรั่งเนาะ
เออ
นี่ลูกชายเจ้าเนี่ยอันนี้ลูกชายเจ้า
เออ เออใหญ่ไว้ใหญ่เป็นใหญ่เนาะ อืม คนนี้คนนี้เกิดอยู่ไทยเลยพี่น้องเออนี่ก็อยู่ไทย โศกไส้ อันนี้ก็โศกไส้กัน ปทุมธานีน้ำกัน
เอาเงียบแล้วบอก
ออกได้ปะ เออ
ขนาดมาตากแดด
ว่าหลายโอเค ว่าหลายบ่ ว่าสิยากสร้างว่ามีคนเดียวก็สิบอกสูตรเอายางกระติวัดหัวมันใบจบเรื่องเลย
นี่ก็ได้เจอเอื้อยๆแล้วก็หมู่ที่เคยเฮ็ดงานนำกันนานๆที่จังได๋มาพ้อกันนางเองก็ดีอกดีใจเนาะเพื่อสิได้เฮือนหลังส่ำนี้มาก็ต้องใช้เวลาหลายปี ก็บ่ง่ายเนาะทุกคนแต่ว่า มื้อนี้ก็ถือว่าสำเร็จญ้อนเขามีความ พยายามบ่ท้อถอยเนาะก็จึงเกิดผลสำเร็จก็ให้เป็นเฮือนค้ำเฮือนคูนอายุเย็นเป็นสุขมั่งมีดีได้เนาะ สำหรับคลิปนี้นางก็สิได้ปิดคลิปไปก่อนเนาะ สบายดี